สวัสดีค่ะ Horo With Sis ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันศุกร์มาแล้วนะจ๊ะ รอบนี้จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 มกราคมค่ะ เบื่อกันหรือยัง เกริ่นนำทักทายกันเหมือนเดิมตลอดเลยดูสิมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เกริ่นเยอะบางทีก็ แม่หมอเองก็มึนอะ <laughs> คนมาดูก็มึนว่าโอ้ยอยากดูไพ่แล้วแม่หมอไวๆอะไรอย่างงี้โอเคงั้นมาดูเลย <laughs> สับไพ่ก่อน อธิษฐานตอนสับไพ่ได้นะคะที่รัก โอเค ดู 5 เรื่องเหมือนเดิมนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภค่ะ นี่เรามาดูที่การงานกันก่อนคนเกิดวันศุกร์ งานปังไหม สัปดาห์นี้ ปังปังปังก็ดีนะจ๊ะ ปังครึ่ง ไม่ปังครึ่ง <laughs> หรือเปล่า ดูหน้าไพ่ก่อน เอ้า น่ะ เฮ้ย โอ้ย งานปัง งานปังมาก แต่พูดเลยนะ จะมีการชิงดีชิงเด่นกันในที่ทำงาน ในสายงานของคุณ บางทีไม่ใช่ที่ทำงานอ่ะ เป็น ถ้าหากคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายทำธุรกิจช่วงเนี้ย บอกเลยจะมีการชิงดีชิงเด่นกันกับ ร้านข้างเคียงหรือกับคู่แข่งทางการค้าของคุณอ่ะ สูง ชิงไหวชิงพริบชิงดีชิงเด่นกันสุดๆไปเลยจ้า ช่วงนี้นะจ๊ะ ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ แต่ถ้าทางพูดเถอะว่าคุณน่าจะได้ชัยชนะนะ คุณน่าจะชนะ ถ้าหากคุณทำงานแล้ว มีความเขาเรียกว่าใจกว้าง ใจกว้างดั่งราชา อันนี้คือจุดข้อเด่นที่คุณได้เปรียบคนอื่น ใจกว้างใจใหญ่กล้าที่จะทำ กล้าที่จะให้ กล้าที่จะ ลงทุน กล้าที่จะเปย์ออกไปก่อน ลงออกไปก่อนเพื่อให้มันได้มา อันนี้เรื่องงานนะ บอกเลย มีการแข่งขันก็จริงคุณน่าจะชนะ จุดเด่นคือความใจกว้าง ความใจใหญ่ ความกล้า ที่จะไปชิงชัยมาให้ได้ <laughs> ความกล้า ความใจใหญ่นั่นเอง ทำให้คุณได้มาในเรื่องงานของคุณในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะ ก็ดูสิ อันเนี้ยเหมือนจะเป็นตัวแทนของคุณอะวิ่งอยู่ในทุ่ง อันนี้คือคู่แข่ง คู่แข่งหรือคู่แข่งทางการค้า คู่แข่งอะไรก็ที่แบบจะชิงดีชิงเด่นของคุณอะวิ่งกลางหิมะ ก็ดูเอาแล้วกันใครวิ่งสบายกว่ากัน <laughs> คุณก็ต้องวิ่งสบายกว่า แล้วสุดท้ายคุณก็นั่งแท่นไปเลย <laughs> ชนะ บอกเลยถ้าหากใครไปสอบหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับราชการ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับมีการแข่งขันในช่วงนี้นะ แล้วมีคู่แข่ง ชนะ คุณชนะ คุณได้ชัยชนะ แต่อย่าลืมนะข้อดีนั้นคือให้ก่อน มีความใจใหญ่ มีความให้ มีความสละให้ มีความใจกว้าง บางคนเนี้ย ถ้าหากจะเอาใจลูกค้า เป็นพ่อค้าแม่ขาย ให้ชิมฟรีเลย หรือบางคนให้ของกำนัลไปก่อน สินค้าดีจริงลูกค้ากลับมา มันได้ตรงเนี้ย มันจะได้ชัยชนะเอาตรงนี้แหละ มันได้ที่ว่าเพราะว่าความใจกว้างของคุณด้วยนี่แหละ มันถึงได้ การงานเลยปังเพราะเรื่องนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนถ้าหากเกิดไอ้คนที่เป็นคู่แข่งมันขี้เหนียว มันไงมันก็สู้คุณไม่ได้หรอก บอกเลยใจมันไม่ใหญ่พอ ใจคุณใหญ่กว่า คนใหญ่กว่าก็ได้อะ แค่นั้นเอง สัปดาห์นี้นะ แอบมีเดอะมูนขึ้นด้วย ยิ่งถ้าหากใครที่แบบ ทำงานแบบผ่านความโชคโชน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ประสบการณ์เยอะ อุ๊ย ยิ่งได้เครดิต ยิ่งได้ภาษีหนักกว่าเดิมเลยจ้ะ ท่าทางนั่นแหละ การงานคุณ เลิศเลยนะ แต่แอบมีความเหนื่อยนิดนึง เพราะว่ามันแข่งขันไง ในช่วงสัปดาห์นี้นะ แต่กว่าจะผ่านก็ปลายสัปดาห์เข้าสัปดาห์หน้าแหละ กว่าจะรู้ผลว่าได้แน่ๆ ดีกว่าแน่ๆ ได้รับเลือกแน่ๆนะ โอเค เรื่องงานผ่านเรามาดูเรื่องการเงินกัน การเงิน แต่การเงินไม่ค่อยปัง การเงินจะดีช่วงปลายสัปดาห์ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดแบบดีเลิศอะไรขนาดนี้ แค่พอแบบว่ามีใช้สอย ได้ไปท่องไปเที่ยว ไปกินไปใช้ สบายๆบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับ อู้ฟู่หรูหราอะไร แต่ว่าการเงินในช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์คือแอบๆ มีความแอบๆ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากช่วงเนี้ย ช่วงกลางสัปดาห์มีคนมาเสนออะไรที่ทำให้คุณแบบ ละเมิดใน ความซื่อสัตย์ในเรื่องเงิน บอกให้ทำอันสัญญาอันนี้หน่อยสิ หรือว่าแอบเขียนเอกสารนี้ให้หน่อยสิ มันจะได้แบบเดี๋ยวให้ใต้โต๊ะ เดี๋ยวให้พิเศษนะ ไม่ต้องทำนะ มันจะส่งผลร้ายในอนาคต เป็นช่วงที่คุณจะสุ่มเสี่ยงกับเรื่องทำเรื่องไม่ดี เรื่องการเงินได้พอสมควร และอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรแบบเนี้ย หมกเม็ด แต่อีกกรณีหนึ่งมีนะ คุณจำเป็นต้องเก็บทรัพย์สิน แบ่งเอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้ ส่วนหนึ่ง เพื่อเหตุผลอะไรบางอย่าง บางคนจำเป็น เพราะถ้าหาก มีคนรู้ โดนไถเกลี้ยง อะไรอย่างเงี้ย ถ้ากรณีนี้ไม่เป็นไร ไม่ว่า ถ้าปิดบังในกรณีนี้ได้ ถ้าหากเป็นเงินที่คุณหามาเองด้วยสุจริต แล้วคุณขอแบ่งเอาไว้ไม่บอกใคร อันนี้ได้ แบ่งเก็บไปเลย แบ่งเยอะๆก็ได้ เก็บไว้เพื่อตัวเอง เพื่ออนาคต หรือเพื่ออะไรบางอย่างที่มันมีประโยชน์ต่อไป ถ้าแบ่งอย่างเงี้ยได้เลยไม่เป็นไร แต่ถ้าหากมันมีกรณีที่แบบ ให้ทำมีลับลมคมใน แต่ว่าเป็นการไปโกงเข้าไปเอาของเขามา ไม่ต้องไปเป็นส่วนร่วม ไม่ต้องไปเอื้อประโยชน์ให้เรื่องอย่างนี้มันไม่คุ้ม ในอนาคตเวลาโดนกรรมวิบากเช็คบิลอ้วกแตกเลยนะจ๊ะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีบททดสอบสุ่มเสี่ยงคนเกิดวันศุกร์ เท่าที่ดูช่วงกลางสัปดาห์นะ กลางสัปดาห์จะมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา เอ๊ะ เป็นคนดีจริงเปล่าว่า ซื่อสัตย์แค่ไหน เรื่องเงินเรื่องทอง ไว้ใจได้ไหม ไว้ใจตัวเองได้หรือเปล่า ใจได้แค่ไหน ใจดีแค่ไหน ใจซื่อตรงแค่ไหน โดนแบบทดสอบจาก ธรรมชาติ <laughs> จากรอบด้าน โอเค แต่บอกเลย ท่าทางจะผ่าน ได้ดีพอสมควร ช่วงปลายสัปดาห์เป็นช่วงที่การเงินดีที่สุด มีเงินเข้ามาหมุนเข้ามาใช้ ได้กินได้เที่ยวอะไรหน่อย สบายใจหน่อย แต่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างอึดอัด เรื่องเงินพอสมควร ช่วงปลายสัปดาห์ถึงจะเริ่มดี อันนี้เรื่องเงินจ้ะ โอเค ผ่านเรื่องเงิน เราไปดู เรื่องความรักกันบ้าง ความรักคนเกิดวันศุกร์เป็นไง ฮึบ เปิดไพ่กลาง <laughs> ไพ่กลางก่อน ความรัก โอ้ ความรัก ความรักเป็นช่วงพักผ่อนหรือไง ความรักเหมือนได้พักผ่อน เป็นช่วงพักผ่อน ถ้าหากคุณเป็นคนโสดอยู่ช่วงนี้คุณก็ยังจะไม่มีความรักหรือไม่มีใครเข้ามานะ ถึงให้มีเข้ามาพูดเลยว่าส่วนใหญ่จะมาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันมากกว่า แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากไปกว่านั้นสักเท่าไหร่ เป็นช่วงที่เหมือนพูดตรงๆเหมือนดวงชะตาให้พักผ่อนมากกว่า นะ ช่วงนี้นะให้พักผ่อนมากกว่า แต่ก็ไม่แน่บางคน เฉพาะกรณีบางคน บางคน อาจจะมีสิทธิ์ได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าน่าสนใจ ช่วงปลายสัปดาห์เป็นคนที่เตะตา เตะใจมาก น่าสนใจที่สุดเลย อันนี้คนโสดนะ แบบ คนนี้น่าสนใจจังเลยอยากคุยด้วย แต่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ไพ่ไม่บอก ไพ่แค่ว่าอาจจะมีคนที่ดูน่าสนใจเข้ามาในช่วงนี้ แต่ไพ่ไม่บอกว่าความสัมพันธ์จะเป็นแบบรูปแบบไหน เน้นแค่อย่างเดียวว่า คุณจะยังต้องพัก กับอยู่กับตัวเองให้สบายๆก่อนถึงจะดี ไพ่ว่าแค่นั้นคนโสดนะ แต่ถ้าหากคนมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบถ้าหากคุณสามารถพาตัวเองคู่ของคุณหรือครอบครัวเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจได้นั่นจะดีกว่า ไปพักผ่อนให้มันหายจากความอึดอัดความเครียดความอะไรต่อมีอะไร บอกเลยว่าถ้าหากชวนกันไปดูพวก อะไรที่มันดูตื่นตาตื่นใจไปดูการแสดงไปดูอะไรอย่างเงี้ยจะดีนะ ให้มันมีความตื่นเต้นมีสีสันนะความจริงแค่ชวนกันไปดูหนังก็ถือว่าได้แล้วนะ อันนี้เหมือนไพ่เขาบอกว่าชวนกันให้มันเกิดสีสันนิดนึงไปพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันหน่อยนึงแล้วความรักจะดี กินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงไปเดินเล่นไปในที่สถานที่ที่แบบโอ๊ยแปลกใหม่ที่แบบไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่ The Magician มันต้องเกี่ยวอะไรที่แบบ มายาความ อะไร แปลกๆใหม่ๆ ความอลังการ ความเหมือนแบบมายากลอะไรแบบเนี้ย ก็คือเลยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการไปดูพวกหนัง ฟังเพลง ดูการแสดงอะไรที่แบบโอ้ตื่นตาตื่นใจ หรือบางทีแค่แบบเดิน ถ้าหากแถวบ้านของคุณแบบมีห้างมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามีการแสดง ก็แค่เดินไปดูด้วยกัน หาเวลาให้ว่างตรงกัน แล้วถ้าไม่มีอะไรทำก็ไปเดินดูอะไรแปลกๆใหม่ๆ เท่านั้นเอง ง่ายๆ มันเป็นการที่ กระชับความสัมพันธ์ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ชวนกันไปดูอะไรแปลกใหม่ ให้แบบใจมันคลึกครื้นสนุกสนานร่วมกันนิดนึงอ่ะ จะดี นี่สำหรับที่คนมีคู่แล้วแต่งงานแล้วนะจ๊ะ เผื่อบางช่วงคุณอาจจะขาดสีสันระหว่างกันไปบ้างอะไรเงี้ย ก็ชวนกันไปดูหนังฟังเพลงทำอะไรแปลกใหม่บ้าง แล้วมันจะดีขึ้น โอเค ความรักผ่านเนาะ เราไปดู สุขภาพกัน โอ้มาเร็วมาเร็ว สุขภาพ สุขภาพ มาค่ะ มาค่ะ ติดอีกแล้ว บทจะลื่นก็ลื่น บทจะติดก็ติด สุขภาพดีมาก คือถามว่าดีกรณีนี้คือดียังไง คือคุณน่ะ บางคนนะ มีโรคภัยไข้เจ็บแหละ มีโรคประจำตัว มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าคุมได้อยู่ ช่วงนี้สัปดาห์นี้ <chuckles> นกร้องเลยจ้ะ สัปดาห์นี้นะ <chuckles> ร้องไม่เลิก สัปดาห์นี้นะ <chuckles> โอเค สุขภาพดีมาก ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์เลย ยังไม่มีอะไรต้องกังวลนะ ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควร แต่คราวนี้ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย ไพ่เตือนว่าให้คุณคุมโรคให้ดีๆ บางคนมีโรคประจำตัว ที่มันแบบพร้อมจะปะทุขึ้นมาปรากฏขึ้นมาได้ตลอดเวลา ให้คุณใช้ชีวิตดีๆ คุมดีๆ ถ้าหากคุณจะต้อง ทานอะไรหรือไม่ทานอะไรเพื่อให้ภูมิคุ้มกันอยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือว่าเพื่อให้ร่างกายมันอยู่ในจุดที่ปกติ เพื่อให้คุมโรคนั้นได้อยู่ คุณทำให้ครบ อย่าขาดนะจ๊ะ เพราะมันเป็นช่วงที่แบบไม่ใช่ไม่มีโรค มีโรค แต่ว่าคุมได้เท่านั้นเอง โรคพร้อมที่จะปะทุ แต่คุมอยู่อะไรแบบเนี้ย ร่างกายคุมอยู่ จิตใจคุณคุมอยู่ ตัวคุณยังสามารถประคับประคองคุมไอ้โรคที่มันอยู่กับคุณเนี่ย ให้มันสงบได้อยู่ ไม่ปะทุขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย ยังคุมได้ นี่จากที่ดูหน้าไพ่นะ ยังไม่มีอะไรเดือดร้อน ยังไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลมากนัก ต่อไปเรามาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภไขว่คว้าหาตะวัน <chuckles> ไพ่บอกว่าไม่มี อย่าโลภมาก <laughs> ไพ่บอกงี้เลยนะ ไม่โลภมาก สันโดษ สมถะ ฤาษีไปเลย The Hermit ฤาษีชีไพรไปเลย ไม่ต้องไขว่คว้าจะตกหน้าผาเอา แถม The Tower ขึ้นอีก ลองไปเสี่ยงโชค หรือเล่นอะไรขึ้นมาสิ มีแต่เสียกับเสียพังกับพัง คือได้ยินเสียงนกเข้าคลิปกันไหมคะ <laughs> เหมือนกับมายืนยันอะ <laughs> แล้วเสียงนกก็ร้องประหลาดมากเลยนะ เอ้ย แล้วในไพ่นี่ก็มีรูปนกด้วยนะ <laughs> อะไรอะ โอ้ย ขอเปิดไพ่ก่อน โอเค ผ่านเนาะ <laughs> นี่เรื่องโชคลาภคือสรุปว่าไม่มีนะ สันโดษไว้ สมถะเข้าไว้ แล้วจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองไม่เสียทรัพย์นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะจ๊ะ หรืออยากจะแนะนำติชมอะไร คอมเมนต์มาได้เลย หรืออยากจะให้เปิดไพ่ หัวข้ออะไรเป็นพิเศษ หรือเรื่องไหนเป็นพิเศษ แบบ pick a card pick a deck อะไรอย่างงี้ บอกได้ คอมเมนต์ได้เลยนะ อยากรู้เรื่องอะไรนะจ๊ะ เปิดไพ่เรื่องไหนบอกได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Horo With Sis นะคะ สวัสดีค่ะ